แง้มหัวใจต่าย ชุติมาหลังถูกขอไม่ให้คว่ำเรือ ต่าย-ทิม ช่วงนี้ผ่านมาก็มีแฟนคลับหลายคนที่แอบเชียร์แอบจิ้นให้ต่าย ชุติมากับทิมพิธากลับมาคบกันอีกครั้ง เพราะทั้งคู่ก็ประกาศว่าโสด แฟนคลับก็เลยอยากให้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิม ซึ่งล่าสุดทางด้านต่าย ชุติมาได้ออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับ ก็ได้มีแฟนคลับถามเข้ามาว่า แม่ไม่คว่ำเรือได้ไหม ซึ่งทางด้านแม่ต่ายได้ตอบไปว่าไม่ได้ค่ะ คือถ้าไม่คว่ำเรือเราเหมือนกับเราไม่ชอบให้ความหวังไปเรื่อยๆ มันไม่ดีนะทุกคน ถ้ามันไม่ได้มีอะไรที่มันพอจะให้ลุ้น เราก็บอกมันไปเลยตรงๆว่ามันไม่ได้ หลังจากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจ ยอมรับในการตัดสินใจของแม่ พร้อมชื่นชมว่าแม่ต่ายว่าซื่อสัตย์กับแฟนคลับมาก